สนับสนุนโดยโปรนพ Academy สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game
Men's Trick นะครับสนับสนุนโดยโปรนพ Academy นะฮะและวันนี้ก็อยู่กับโปรนพเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับพี่นพครับ
สวัสดีครับอะไรครับ
ครับผมวันนี้นะฮะก็จะมี trick ดีๆจากพี่นพนะฮะเรียกว่า back to basic ครับผมก็คือผมว่าเรื่องอะไรเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นักกอล์ฟหลายๆคนเนี่ยเรียกว่าเฮ้ยอาจจะมองข้าม
อืม
แต่จริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยครับผมเรื่องนี้คืออะไรครับพี่นพครับ
อืม อืมครับ ก็วันนี้อยากมาจะมาพูดถึงเรื่องของการจับกริปนั่นเองซึ่ง
ครับผม
ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่อง basic มากๆ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าเป็นรากฐานของวงสวิงที่ดีเลย ดังนั้นถ้าถ้าใครจับกริปไม่ถูกต้องเนี่ย
อือฮึ
มันก็ทำให้ส่วนอื่นต้องไปชดเชย
ครับผม
นะแล้วเป็นเรื่องที่หลายคนเอ่ออาจจะไม่ได้ความสำคัญ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราถ้านักเรียนมาเนี่ยผมเช็คการจับกริปก่อนนะ
ใช่
เวลาเข้ามาเรียนเนี่ย
เวลาพี่นพสมมติว่านักเรียนเข้ามาสิ่งแรกที่พี่นพทำก็คือว่าจับกริปยังไงถูกไหม
อืม อ่า ใช่ ขอดูก่อนเจ้าเจ้าจับ grip แบบไหน
ครับผม
จับ grip ว่าจะเป็น interlock overlap หรือว่า baseball แล้วก็มีการจับ
อือฮึ
grip weak จับ grip strong มีความแน่นในการจับแค่ไหน เพราะว่าเป็นเป็นส่วนสำคัญมาก
ครับผม
ๆ เพราะอย่าลืมว่าเวลาเราสวิงในแต่ละช็อตเนี่ย ส่วนที่สามารถที่จะ connect กับไม้ได้มีส่วนเดียวนะ
ก็คือ
คือมือ
ก็คือมืออ๋อใช่ไม่งั้นเนี่ยไม้กอล์ฟกับเราเนี่ยมันเป็นมัน
มันไม่ connect เลย
คือของมันไม่ใช่ของที่มันเป็นคู่กัน
ใช่ใช่
มันไม่ใช่ในร่างกายเราสิ่งที่ connect กันอย่างเดียวที่เราจับมันก็คือ
ใช่ครับ อ่า
กริปเนี่ยแหละนะครับวิธีการจับกริปนี่แหละอย่างอย่างนี้เมื่อกี้พี่นพพูดมาแล้วว่าเฮ้ยการจับกริปเนี่ยมันมีหลายแบบอยากให้พี่นพไล่เลยแล้วกันว่าการจับกริปเนี่ยเอาแบบวิธีการนะครับมันมีการจับกริปแบบไหนบ้าง
ถูกต้อง ใช่ อืมครับ อืม ครับ อ่า นะครับ ก็ถ้าพูดถึง basic เลยนะในเรื่องของการจับ grip เนี่ยแน่นอนว่าเราเราต้องจับให้อยู่ในนิ้วนะครับเอาหลักๆที่หลายๆคนลืมก่อนละกันนะครับ
ครับผม อือฮึ ครับผม
พยายามต้องจับให้อยู่ในนิ้วเดี๋ยวขอยืมไม้นะครับ
ได้ครับ
เวลาจับเนี่ยนะครับ grip grip ที่ถูกต้องเวลาเราจับเนี่ยควรจะต้องให้ สาม นิ้วล่างนะครับ
ครับผม
ของมือซ้ายคือนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยเป็นตัวหลักในการ
อือฮึ
กำ grip เอาไว้นะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยนะครับควรจะให้อยู่ในในส่วนของนิ้วมากกว่าส่วนของอุ้งมือนะครับถ้าเกิดเราล็อก
อ๋อ ครับผม
สาม นิ้วนี้ไม่ได้เนี่ยเราจะสามารถที่จะ
อือฮึ
สวิงได้อย่างได้อย่างมั่นคงละ
ใช่หลายๆคนเนี่ยไม่ทราบอย่างถ้าเกิดท่านผู้ชมทั้งบ้านเนี่ยบางทีเนี่ยจับกริปก็อาจจะกำไปทั้งมือเลย
นะครับ อืม อ่าใช่
แต่พี่นพบอกว่า feeling นะครับในการจับกริปที่ถูกต้องเนี่ยสำหรับมือซ้ายสำหรับคนถนัดขวาเนี่ยควรจะใช้นะครับสามนิ้ว
<coughs> ครับ อ่า ครับ ครับใช่ <coughs> ครับ
นะครับผมในการจับก็คือนิ้วกลาง นิ้วนางและนิ้วชี้
อ่าในมือซ้ายนะ
นะครับผม ครับผมในมือซ้ายนะฮะ
นะครับ ส่วนมือขวานะครับ
ครับผม
<coughs> ในการจับ grip เนี่ยมือขวานิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยก็คือประคองเอาไว้นะครับถ้าเกิดคุณจับ
อ่า
overlap ก็คือนิ้วก้อยเนี่ยจะต้องแยกออกมาจากนิ้วนางแล้วก็
ครับผม
วางไว้ที่ช่องระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วนิ้วกลางของมือซ้ายลักษณะนี้ <coughs> นะครับ
อือฮึ ครับผม
แต่ว่าไม่ต้องกำแน่นมากนักนะครับ
ครับผม
นิ้วที่จะเป็นตัว control grip ของมือขวาเนี่ยควรจะเป็นนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ตัวนี้นะครับ
ก็สลับกันแล้วเมื่อกี้เนี่ยสำหรับมือซ้ายกับสำหรับคนถนัดขวาเนี่ย
อ่าสลับกัน ครับ อืม
เราก็จะใช้นะครับผมเสานิ้วล่าง
สามนิ้วล่าง อืม
นะครับสำหรับมือขวานะฮะสำหรับคนถนัดขวาเนี่ยใช้นิ้วบนสองนิ้วบนที่เหลืออยู่นะครับผม
สองนิ้วบน ครับ อ่า นะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ ดังนั้นตัวนี้จะเป็นตัวเป็นตัวที่ control ให้ไม้สามารถเหวี่ยงเข้ามาหาลูกได้
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราใช้ ห้า นิ้วหลักๆนะครับสามนิ้วล่างของมือซ้ายกับ สอง นิ้วบนของมือขวา ห้านิ้วนี้
ครับผม
จะเป็นตัวที่เราจับต้องบอกว่าไม่ถึงกับแน่นมากนะแต่ก็แน่นกว่านิ้วที่เหลือนะจะเป็นตัว
ครับ
control หน้าไม้ให้ให้ให้เราตีโดนได้ แม่นยำมากขึ้น
ครับผม
นะเพราะว่าถ้าขาดถ้าขาด หนึ่งใน ห้า นิ้วนิ้วไปเนี่ย การการเหวี่ยง control ไม้เนี่ยจะทำได้ค่อนข้างไม่ดี แล้วก็บางคนก็เห็นนะตีแล้ว
ครับผม
grip หลุดจากมือ คือมันมีการเคลื่อนอ่ะมีการเคลื่อนในมือเอ่อสองสองสาเหตุหลักๆที่ที่ทำให้
อ่า ถูกต้อง
grip เคลื่อนเลยก็คือ หนึ่ง จับนิ้วอุ้งมือมากเกินไป
ครับผม
กับ สอง ไม่ได้ใช้นิ้วที่ถูกต้องในการในการกด
อือฮึ
pressure ลงไป
ครับผม
นะครับดังนั้นนี่เป็นจุดแรกที่ที่อยากจะให้เช็คกันดู
ครับผม
นะครับ อันที่สองนะครับ ก็คือเอ่อการการวางการวางมือสองข้างนะครับลงบน
อือฮึ
grip เนี่ยนะครับแน่นอนว่าเราทราบกันอยู่แล้วว่าเวลาจับ grip เนี่ยมันมีมันมี สาม แบบหลักๆที่ที่จับกันเพื่อ control หน้าไม้นะครับหนึ่งก็คือ
ครับผม
grip strong
ต้อง
strong ก็คือมือซ้ายคว่ำมือขวาหงาย หรือว่าทั้งสองมือเนี่ยมีการเอียงไปทางด้านขวา
ครับผม อือฮึ
นะครับลักษณะนี้ อันที่ สอง ก็คือ grip neutral neutral เนี่ย สองมือเนี่ยจะขนานกันในลักษณะตรงแบบนี้
ครับผม
ส่วน grip weak เนี่ยสองมือจะหันเข้าหา target ทางด้านซ้ายแบบนี้นะครับนี่นี่คือนี่คือ
ครับผม
grip weak
อือฮึ
ทั้งสาม แบบนะครับ ซึ่ง สิ่งที่เป็นผลมาจากการจับ grip ทั้ง สาม แบบก็คือถ้าเราจับ grip strong นะครับหรือว่ามือขวาหงาย
ครับ
มือซ้ายคว่ำเนี่ยเวลาเรา downswing กลับมาเนี่ยหน้าไม้จะปิด
ถูกต้องครับผม
นะครับเพราะว่าที่ตำแหน่ง impact เนี่ยมือเราจะกลับมาในตำแหน่ง neutral นั่นเองนะครับถ้าเราจับ
อือฮึ
strong ไว้ก่อน จับ strong ไว้ก่อนเวลาคุณเหวี่ยงกลับมาเนี่ยมันจะปิดแน่นอน
ครับผม
ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าเราจับ weak นะครับจับ weak เวลาเรากลับมาที่ neutral เนี่ยหน้าไม้จะเปิด
อือฮึ
นะฮะ นี่คือความสำคัญของของ grip ทั้ง สาม แบบ แต่ว่าไม่ว่าคุณจะจับ
อือฮึ
grip weak จับ grip strong จับ grip neutral เนี่ยมันเป็นทางเลือกแล้วกันนะ
ครับ
สามารถจับได้ทั้ง สาม แบบนะครับ
อือฮึ
แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเป็น grip แบบลูกผสมเคยเห็นไหม
กริปแบบลูกผสมคืออะไรพี่นพกริปแบบลูกผสม
<laughs> ลูกลูกผสมคือมือสองข้างมันไม่ขนานกันอะ
อ๋อมีทั้งหมดเลยทั้ง weak ทั้ง strong อยู่ด้วย
คืออ่าใช่คือจริงๆแล้วถ้าไม่ว่าจะ weak ไม่ว่าจะ neutral ไม่ว่าจะ strong มือมันต้องขนานกัน
ครับผม
แต่ grip ลูกผสมเนี่ยบางทีมือขวาอ่า weak มือมือซ้าย strong แบบนี้นะครับจับคือมือขวาคว่ำมือซ้ายคว่ำแบบนี้นะครับ
มือสาย strong
ถ้าเป็นตี
อ่า
full swing แบบนี้ไม่ดีนะฮะคือถ้าเป็นตีตีลูกสั้นเนี่ยอาจจะเหมาะสมหรือว่า
ครับผม โอเค
control ไม่ให้หน้าไม้มันพลิกมาก แต่ถ้าเกิดคุณจับ grip ลักษณะที่มือไขว้กันแบบนี้ แล้วตี full swing เนี่ย จะไม่สามารถพลิกไม้ได้เลย
ก็คือมาไม้มันก็จะไม่สามารถ release ได้ไม่สามารถทำอะไรได้เลย
โอ้ยาก ใช่นะครับ
นะครับผมยังไงเนี่ยถ้าเกิดถ้าพี่นพแนะนำเนี่ยคือถ้าเกิดไม่ว่าคุณจะเป็นนักกอล์ฟสาย
อืม
strong สาย
ครับ
weak หรือสาย neutral เนี่ย
อืม ครับ
เลือกสักทางหนึ่ง
หรือสักทางหนึ่งนะครับ
ครับผม
ถ้าจับแบบนี้ก็ไม่ดีใช่ไหมมีอีกทางหนึ่งคืออย่างนี้
ครับ อ่า
อ่า คือคือจับเหมือนพัตเตอร์เลย
ครับผม
มือขวาหงาย มือซ้ายหงาย จับแบบนี้อันนี้ยิ่งหนักเลยคุณอาร์ต
ครับ โอ้โห
คือมันจะ release ไม่ได้ครับ
เป็นยังไงครับพี่นพ
เวลา release
มือขวามือขวาหงาย
มือขวา strong
ครับผมมือ
มือซ้าย weak
โอ้โห
จับแบบนี้ฮะ
แล้วมันจะเป็นยังไงครับเนี่ย
อ่า เวลา release เนี่ย มันจะ release แบบข้อมือมันจะข้อมือจะงัดงัดขึ้นแบบนี้
โอ้โหเรียกว่าตีลำบากเลยพี่นพยังไงจากประสบการณ์เนี่ยมีนักเรียนหลายคนที่จับกริปอย่างที่พี่นพว่าแบบลูกผสมอย่างนี้หลายคน
นะ อืม ครับ โอ้โหมีจะบอกว่ามีเยอะมากนะครับ
มีเยอะมาก
มีเยอะมากถึงถึงเป็นถึงเป็นเรื่องที่อยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้ได้ลองเช็คดู
อือฮึ ครับผม
เพราะว่าเราไม่รู้ตัวหรอกจนกระทั่งมีมีคนมาช่วยเช็คช่วยดูว่าอันเนี้ยเราจับไม่ถูกต้องนะครับ
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่า
ครับผม
บางทีเราไม่ขนานนิดเดียวเนี่ยมันก็ส่งผลกับกับช็อตที่ตีออกไปแล้วนะครับดังนั้นลองเช็คดูว่า
อือฮึ ครับผม
สอง มือของคุณเนี่ยขนานกันหรือเปล่า
อือฮึ
นะครับวิธีที่ดีเนี่ยอาจจะลองลองจับจับรีโมทนะเหมือนเหมือนจับรีโมทแอร์ก็ได้นะครับรีโมททีวีก็ได้เพราะว่ามันเป็นสัน
ครับผม อ่าฮะ ครับ
ก็ลองจับจับสองข้างดูเพื่อให้มั่นใจว่าสองมือเนี่ยขนานกัน
อือฮึ
อืมให้เป็น feel แบบนั้น เพราะว่าผมเจอเยอะมากคุณอาร์ตแล้วก็
โอเค ว่าแบบเฮ้ยจับกริปไม่ไม่ลูกผสมเนี่ยซึ่งมันไม่ดีนะฮะลูกผสมเนี่ย
ลูกผสมเนี่ย ใช่ครับ
นะฮะยังไงต้องเลือกข้างนะครับผมเลือกข้างว่าเราจะเป็นกริปในรูปแบบไหนทั้ง
อืม ใช่ครับถูกต้อง อ่า
strong ทั้ง weak หรือ
ใช่ครับ
neutral
ใช่ครับ
นะครับผมยังไงวันนี้นะฮะต้องขอบคุณพี่นพนะครับสำหรับ trick ดีๆนะครับในการจับกริปซึ่งผมว่าเป็นรากฐานนะครับผมและ basic ที่ดีในการตีกอล์ฟยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่นพมากๆครับผม
ครับ อืม ยินดีครับ
ช่วงหน้านะครับ Menstory มีอะไรน่าสนใจติดตามชมช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยโปรนพ อะคาเดมี่ สนับสนุนโดย Art of Golf Design Your Game
เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวสารของรายการ Menstory เพียง following page และเลือก See First พร้อมกดกระดิ่ง subscribe ใน YouTube และคุณจะได้รับสาระความรู้จาก Menstory อย่างแน่นอน